โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับแล้วก็ FC ช่อง Parker Rider TH ทุกท่านนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงรีวิวนะครับพอดีว่าผมได้น้ำมันเครื่องตัวใหม่มานะครับ เป็น Valvoline นะครับ Valvoline นะไม่ใช่ Wolverine นะ Valvoline vr1 นะครับ ตัวนี้เป็นRacing Oil นะครับ เบอร์ 10W40 นะครับ เป็น Ultra Fully Synthetic นะครับ ซึ่งเราก็จะมาใช้กับเจ้า CBR 150R คันนี้นะฮะ ทำไมกล้องกูมืดวะ เอ๊ะทำไมมืดๆเนาะ เอ๊ะทำไมกล้องเรามืดๆนะครับ กล้องเราอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเจ้าน้ำมัน Valvoline vr1 นะครับ ตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะครับมันผลิตมาเพื่อรถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งตัว Valvoline นี้นะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องสำหรับรถยนต์ด้วยนะครับ รถไถรถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกด้วยหรือเปล่าวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งน้ำมันเครื่อง Valvoline ตัวนี้นะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องเกรด Racing Oil นะครับ 4T นะครับที่ผ่านมาตรฐานนะครับ ดูนี่นะครับ ดูกล้องไม่โฟกัสอีกโฟกัสละ ซึ่งผ่านมาตรฐาน SAE นะครับ IPN API SN นะครับ JASOM A2 นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ซึ่งผมถามว่าผมรู้เรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานอันนี้ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณนะครับ ดีนะครับ ที่เขามีฉลากภาษาไทยมาให้ด้วย โอ้โห ถ้าอ่านอันนี้ โอ้โห อ่านไม่ออกนะครับ ผมพูดเลยว่าอ่านไม่ออกนะครับ ซึ่งขวดนี้นะครับ มีปริมาณอยู่ที่ 1 ลิตรนะฮะ นะครับ เรามาดูสรรพคุณกันนะครับ น้ำมันเครื่อง Valvoline Racing Oil 4T นะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง Ultra Synthetic สังเคราะห์ 100% ผลิตจากเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับผม คุณภาพของน้ำมันนะครับ จะเหนือกว่าน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์ทั่วไปนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัตินะครับหนึ่งเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงสูงป้องกันการเลื่อนถลายของคลัตช์ปกป้องเกียร์เพิ่มอัตราการเร่งได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ2ป้องกันเครื่องยนต์สูงสุดนะครับ ป้องชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ลดแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็สรรพคุณอีกเยอะมาก <laughs> มากมายนะครับ อ่านเอาเองเพราะผมก็ขี้เกียจอ่านแล้วนะฮะ เพราะว่าเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาเปลี่ยนให้กับเจ้าลูกรักของเรานะครับบักมัจจุราชของเรานะครับ CBR 150R นะครับ ตัว Limited Edition นะฮะ เพราะว่าลายนี้ผมทำแค่คนเดียวนะครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนก่อน การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเราเลยก็คือผมจะ ถอดอกล่างออกนะครับ เพื่อความสะดวกของผมเองนะครับ คนอื่นไม่ถอดไม่เป็นไร แต่ว่าผมจะถอดเพราะว่ามันเป็นความสะดวกของผมเองนะครับ ครับช่างปอนอ่อนร้อน เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> สี่ น้ำมันเครื่องนะครับ พูดเลยว่าดำปึ๊ดนะครับ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนมานาน นะครับปอ
แหล่ป่ะมัน
แม่นครับแหลดี มันคือเป็นน้ำมันเครื่อง 10 รีวิว 30 นะครับ ตอนที่ผมไปทำเครื่องตอนนั้นก็เป็นสภาพนี้ นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด
ปันเลื่อนไหม
นะครับ ขอบคุณช่างปอนอ่อนร้อนนะครับ ที่ว่ามันยังอยู่บ้าน
ไปหาฮอดบ้านบ่หาฮอดบ้านเจ้า
นั่นดิ
บอกไปหาที่บ้านไปเฮาได้โอ้ตั้งรถตรงๆเนอะ
โอ๊ตตั้งรถ ตรง
ไปแล้ว
เอาเลย เอาตรงๆเลย ช่างปอนอ่อนละล้อนแห่งทีมงาน BP Racing
เอ้า ยิ้มไปไสวะ
ขี้มั้ย
ยิ้มแดงยิ้มแดงบ่ได้อยู่ในกรง
ด้ามแดงดิ ตั้งตรงไว้ตั้งตรงไว้
ยิ้มล็อกก็ได้ เออนี่ เอามันนานเบิดแท้แล้วเนี่ย
ขนาดในแม่งไม่ได้สุดเลย
ไอ้เจ้า ใส่แว่น10ลิตรหรือมันนานเบิด
บ้าดิ
ดีเมื่อไหร่นะ ไม่ดีดีอ่ะ
เป่า เป่า
จะเป่าทำไมล่ะปะโท
เออ
สงสัยกำลังไล่กันมานะครับ ไม่หมดสักที
เอาน้ำเปล่ายิงเข้าเครื่องเลย
มึงบ้าบ่
เอาละ
เอาละ ช่างปอนอ่อนร้อนจัดให้ ทีนี้ก็ใส่กลับคืน
ใส่ไงอยู่บ่ได้มีสปริงพร้อมคือแสดง
สปริงห้องเอ็มสแลดเป็นไง
เป็นสปริงแล้วก็สิมีกล่องนะเขาเอิ้นว่าหยังบ่รู้
กองน้ำมันเครื่อง
บ่กล่องน้ำมันเครื่องต่างหากกล่องน้ำมันเครื่อง
เอ้ปักเดี๋ยวต่อไปปักว่าน่ะที่แห้งแล้ว
อยู่บ่เดินดัก นะครับสำหรับหลักกองนะครับเมื่อนี้ต้องส่งงานอีกตัวหนึ่ง ใครที่อยากดูกอง snare GU Custom นะครับ
ดูขั้นตอน
GU Custom คอมเมนต์ไว้เยอะเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับคอมเมนต์เดี๋ยวผมก็รีวิวครับ <laughs> ใครอยากดู
โอ้ เอากองผมมา
snare GU Custom นะครับ บอกผมมาผมจะรีวิวให้ดูนะฮะว่าหมดไปเท่าไหร่กับการ custom snare 1ชิ้น ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อน้องเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ นะครับ เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องเขา
400 400 400 500เอาไป
ขั้น เริ่มต้นที่ 400 ถึง 500 บาท
400 500ครับ
ถ้าใครอยู่อำเภอเกษตรเข้ามาทำได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 วันหรือ 2 วันตาม ความยากของงาน
แต่จะต้องไว้ผมเลย
แมน
ค่าสี
<laughs> ค่าสี นี่ช่างปอนอลร้อน ดมน้ำมันเครื่องนี่อย่างไร
เดี๋ยวจะไปซื้อสีลาผิวมาเลือกให้ก็ได้ที่ไหน700สีเคลือบสองกระป๋อง
หรือถ้าท่านไหนมีสีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาได้เลยนะครับก็จะถูกลงไปอีก
สีรอง
เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อสี
สีห้องพื้นนะฮะสีห้องพื้น
รองพื้นครับ <laughs> เอ้าภาษาอีสานมันเท่านี้ละเอ้า
สีห้องพื้นนะ
สีห้องพื้น ท่านไหนอีกวะนะ
เอออยากสิว่าซอยด่ารถกูจะน้อย
เอาคือว่ายับเข้ามา ยับเข้ามาแม่ สิบล้อซอยดากบูน้ำนักนิดอ่ะ
ค่าเสียค่ากลางค่าอย่างอื่นโอ้กลางไหน
เอ้า
เพื่อติดตามกันเสีย3,000เลย
คันแน่นแล้วเดี๋ยวนั่น
แล้วอ๋อหอมไหม
ด้วยหรือว่ายังมันหอมดีแท้
บักนี่แม่งโรคจิต
ดมน้ำมันเครื่อง
<laughs> ดมน้ำมันเครื่อง
ห้าขวด
นะครับ หลังจากที่เราเติมอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปขับขี่กันนะฮะ
ดมอ่ะ
ว่าเป็นอย่างกูดมมาหลายแล้ว
เลี้ยวบ่
ไอ้ชิบหาย
ตายแล้วตายแล้วไม่ใช่ตายอย่างเดียวเลยนะ
เฮ็ดได้สิวะ
นะครับ ทีนี้ก็จะให้ช่างปัดอ่อนร้อนเราเท
เบิ่งความสามารถพิเศษ
บรรจงเท
บ่ต้องใช้แนว
บรรจงเทลงไป
บ่ต้องใช้อันหยังก็
ลงเกียร์ smooth มาก